ปัญหาของมนุษย์นี่ มันกว้าง คือว่าโดยส่วนตัว ของแต่ละคนมันก็มี และยังมีปัญหา ที่เนื่อง ออกไปถึงสังคม ก็ปัญหาทางสังคมก็มีปัญหาทางส่วนตัวก็มี ซึ่งสัตว์นั้นมันมีทางส่วนตัว แต่ก็น้อยมากนะปัญหาทางสังคมมันไม่ค่อยมี เพราะมันไม่มีมันสมองพอที่รับผิดชอบปัญหาเกี่ยวกับสังคม มนุษย์เราจึงมีปัญหามากกว่าลึกกว่าสูงกว่ากว้างกว่า ด้วยเหตุนี้ แล้วก็ กำลังกำลังเผชิญหน้าอยู่ นี่เข้าใจว่าทุกคนยังไม่พอใจ ในการที่ ได้มีชีวิต เป็นมาแล้วตั้งแต่ต้นจนบัดนี้ มันยังไม่เป็นที่พอใจ และบางคนก็จะยังมืดมนอยู่มากทีเดียว จนเกิดความหวาดกลัวว่า มันจะล่มละลาย ไม่น่าดูในอนาคต นั้นเราจึงขวนขวายแสวงหาความรู้ที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้น ความรู้ให้รู้หนังสือหรือให้มีอาชีพ คุณก็เรียนกันมาแล้ว จากโรงเรียนจากมหาวิทยาลัยเป็นต้นความรู้นั้นมีแล้ว แต่ความรู้ที่ว่าจะแก้ปัญหาของมนุษย์ โดยธรรมชาติในทางจิตใจนี่อย่างไร ดูมันจะยังไม่ได้เรียนพูดว่ายังไม่ได้เรียนเลยก็ได้ เพราะยังไม่ได้เรียนในส่วนนั้นในส่วนที่เป็นมนุษย์กันอย่างไรนะคุณไม่ได้เรียน ซึ่งมันเป็นเรื่องของทางธรรมะทางศีลธรรมทางศาสนาเรายังไม่ได้เรียน ที่ผมเคยพูดว่าในโลกนี้กำลังมีการศึกษาหางด้วน หรือมันด้วนกัน ทั้งโลกมันมีการศึกษาที่ด้วน มันสอนแต่หนังสือกับอาชีพมันไม่สอนในเรื่องจะเป็นมนุษย์กันอย่างไรให้โลกนี้มีสันติภาพ ก็หวังในความโง่เขลาว่าถ้าเรารู้อะไรมากๆมีอาชีพดีผิดผิดกันมากอะไรกันมากแล้วก็จะจะดี นี่คือความโง่ เขาจึงแก้ปัญหา ที่กำลังมีอยู่ในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ไม่ได้ คือโลกนี้ยิ่งมี วิกฤตการณ์รบกวนกันฆ่าฟันกันแย่งชิงกันเบียดเบียนกันมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าการศึกษามันด้วน คือมันสอนกันแต่หนังสือกับอาชีพนั่นแหละ ถ้าเป็นสุนัขก็เป็นสุนัขหางด้วน ถ้าเป็นเจดีย์ก็เป็นเจดีย์ยอดด้วน ถ้าเป็นคนมันก็เป็นคนหัวด้วน ที่มันเรียนกันแต่หนังสือกับอาชีพมันเป็นคนหัวด้วน ไม่มี มันสมองจะแก้ปัญหาของมนุษย์อย่างไร เพียงต้องทนทรมานอยู่ด้วยความทุกข์ ชนิดที่ว่าจะ มีความรู้อย่างไร ร่ำรวยอย่างไรก็แก้ปัญหาในโลกนี้ไม่ได้ ส่วนตัวก็ยังแก้ไม่ได้อย่าว่าจะไปแก้ของส่วนรวมหรือ ส่วน ของโลก อยากจะขอให้สังเกตว่าเดี๋ยวนี้เขามุ่งหมายจะแก้ปัญหาในโลก นี่ด้วย การทำให้เศรษฐกิจ เพียงพอ ให้มีเศรษฐกิจดีฉะนั้นให้มันอยู่ดีกินดีแล้วก็จะพอ โดยการปรับปรุงทางเศรษฐกิจ อย่างนี้มันเป็นเรื่องหลับตามากกว่า มนุษย์เรา จะไม่รู้จักพอ ด้วยความมี ทรัพย์สมบัติมีอะไรทำนองนั้น มนุษย์เราจะรู้จักพอ ต่อเมื่อมีธรรมะ รู้จัก การดำรงจิตใจถูกต้อง แล้วมันก็จะพอ ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติมันไม่มีพอ นี่ก็คือตัวปัญหาตามธรรมชาติอย่างหนึ่ง ซึ่งคุณจะต้องสนใจเอาไว้เพราะมันก็เป็นปัญหาอันร้ายแรงอย่างหนึ่งและเป็นปัญหาที่เกิดอยู่ตามธรรมชาติ คือว่าคนเราไม่อาจจะรู้สึกพอได้ ด้วยการหาอะไรอะไรมาสนองความอยาก จะพอได้ก็ต่อเมื่อรู้จักทำจิตใจให้มันพอ เพราะว่าไอ้การไม่รู้จักพอนั่นมันเป็นทุกข์ นี่คนมันก็เข็ดหลาบ มันไม่อยากจะทุกข์มันก็รู้จักทำให้ไม่เป็นทุกข์ ก็คือทำให้รู้จักพอ คำว่าพอนี่ไม่ใช่ว่าให้มีน้อยเกินไปเรื่องมันมีน้อยที่สุดถ้าที่จะมากจะน้อยได้ แต่เราต้องการให้มันพอสบายนั่นแหละให้ให้พอสบาย เพราะว่าถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วมันก็ไม่มีการพอ เป็นธรรมชาติของกิเลส ในหมู่มนุษย์ในในใจของมนุษย์ในใจของคน ควรจะเรียกว่าคน ดีกว่าที่จะเรียกว่ามนุษย์ ผมเคยพูดให้ฟังว่า ให้ ฝนตกลงมาเป็นทองคำ เป็นจีเหรียญทองคำหรือเป็นเม็ดทองคำเป็นไอ้ทองคำก็ตาม เต็มไปทั้งโลก ก็ไม่อาจจะให้จะทำให้โลกนี้มีความสงบสุขได้ เพราะความต้องการของคนมันก็ยังมากกว่านั้น แม้ฝนจะตกมาเป็นเม็ดทองคำมันก็ไม่มีสันติภาพสำหรับคนที่ไม่มีธรรมะไม่มีศีลธรรม มันก็แย่งเก็บทองคำแล้วมันก็ตีกันตายฆ่ากันตาย ในที่แย่งกันเก็บนั่นเอง ถ้าใครเก็บมาไว้มากๆที่บ้านมันก็ถูกปล้นไม่มีหยุด เหมือนที่ข่าวหนังสือพิมพ์ที่ในกรุงเทพ บุกรุกเข้าไปปล้นกันถึงในบ้านในเรือนในห้องไม่มีหยุดมันก็เพราะว่าคนมันไม่มีศีลธรรมการที่ว่าจะให้ ฝนตกลงมาเป็นเม็ดทองคำ ก็ไม่ทำให้โลกนี้สงบสุขได้ คือคนที่ไม่มีศีลธรรมนั่นน่ะมันจะยื้อแย่งกันมันก็จะทำร้ายกันมันจะปล้นกันไม่มีที่สิ้นสุดจะมีความสุขอย่างไร ที่ไม่ต้องฝน ตกมาเป็นทองคำ ถ้าคนมันมีศีลธรรมมีธรรมะแล้วมันก็รู้จักทำให้เป็นสุขได้ หรือว่าถ้าคนมันมีธรรมะมีศีลธรรมแล้วแม้ฝนจะตกมาเป็นทองคำด้วยก็ยิ่งดี คือมันไม่แย่งกันฆ่ากันตายไม่แย่งกันหรือไม่ไม่ไม่คอยปล้นใครมาเก็บไว้นะ มันจึงสำคัญอยู่ที่มีธรรมะหรือมีศีลธรรม ของความเป็นมนุษย์ ความต้องการของมนุษย์ ไม่ไม่พอได้ แม้ว่าฝนจะตกมาเป็นทองคำ ในพระบาลีโดยตรงพระพุทธเจ้าตรัสไว้เองว่า แม้ว่า ภูเขาจะเป็นทองคำทั้งลูกลูก เป็นภูเขาทองคำทั้งทั้งลูกทั้งลูกสองลูก ก็ไม่พอแก่ความต้องการคนคนเดียว แล้วมนุษย์ในโลกนี้มันมีตั้ง สามพันล้านคน มันจะพอได้อย่างไร ภูเขาทองคำสองลูกก็ไม่พอแก่ความต้องการแม้ของคนคนเดียวนั่น นั่นคนคุณพิจารณาดูเห็นนี่คือตัวปัญหาที่เกิดอยู่ตามธรรมชาติ คือธรรมชาติได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาให้มีความรู้สึกคิดนึกอย่างนี้ มีกิเลสเนี่ย ซึ่งมากมายถึงอย่างนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไรนี่ค่อยพูดกันวันหลังแต่เดี๋ยวนี้เอาปัญหาเฉพาะหน้าว่ามนุษย์มันกำลังมีกิเลสขนาดนี้ ในขณะเราฝนตกมาเป็นทองคำมันก็ไม่มีความสุขได้ ขอให้เรา มองดูปัญหาเฉพาะหน้า ของคนเราที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ เพราะมันไม่รู้ เรื่องของมนุษย์ ว่าควรจะทำอย่างไร ทุกเรื่องก็เลยกลาย เป็นปัญหาไปหมด